สรุปข้อมูล Apple Watch Series 7 นะครับผมก่อนเปิดตัว 1 เดือน ตอนนี้เรารู้อะไรแล้วบ้างนะครับผมมีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วคาดว่าจะเปิดตัววันไหนเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาเล่าตรงนี้ให้ฟังนะฮะ ก็หลังจากที่พี่ตี๋โอนะครับผมได้สรุปข้อมูลเกี่ยวกับตัวของ iPhone 13 ที่คาดว่าจะมาเปิดตัวในเร็วๆนี้แล้วนะครับผมว่ามีสเปคอะไรเป็นยังไงนะก็มีคนถามกันเข้ามาเหมือนกันนะครับผมว่าพี่แล้ว Apple Watch Series 7 ล่ะจะมาไหมข้อมูลเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าตัวของ Apple Watch ก็เรียกได้ว่าเป็นของคู่บุญคู่บารมีนะครับมี iPhone ก็ต้องมี Apple Watch ใส่ในข้อมือจะได้ของคู่กันคู่กันอะไรแบบนี้เนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาอะไรยังไงบ้างในปี 2021 นี้ในรุ่น Series 7 นะครับแต่ไอ้ก็เลยไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัว Apple Watch Series 7 มาเล่าในคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รู้กันก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะจะได้ตัดสินใจถูกว่าตอนนี้จะรอซื้อซีรีส์7เลยดีไหมหรือว่าจะไปซีรีส์6ซีรีส์ SE อะไรแบบเนี้ยไปเลยแล้วกันนะก็ลองเอาคลิปนี้ไปตัดสินใจกันก่อนแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจออัปเดตดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนทางอาตี๋รีวิวนะครับผมก็มีการเปิด Membership นะครับผมที่แบบให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนช่วยค่ากาแฟทางอาตี๋รีวิวนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยถ้าใครสมัครเป็น Membership นะครับผมก็จะได้ดูเบื้องหลังนะครับผมสนุกสนานเพราะว่าทางอาตี๋รีวิวก็มีตัวของอาตี๋เพเวิร์กนะครับที่จะมาในทุกๆวันเสาร์เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรแบบน่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็มีเบื้องหลังที่ผู้ใช้งานปกติเนี่ยจะไม่ได้เห็นกันนะครับผมคนที่มาสนับสนุนเท่านั้นที่จะได้เห็นนะถ้าใครอยากจะเห็นเบื้องหลังสนุกของอาตี๋รีวิวก็สามารถมาสนับสนุนได้นะครับมาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวของ Apple Watch Series 7 ตัวนี้เนี่ยอย่างแรกที่หลายๆคนน่าจะเห็นรูปหลุดนู่นนี่นั่นมาแล้วนะครับมาสรุปอีกรอบก็คือเรื่องของดีไซน์ Apple Watch Series 7 ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของตัว Apple Watch เลยนะครับนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนไปใช้ดีไซน์แบบเหลี่ยม รอบนี้เนี่ยเหมือนทาง Apple เขาเหมือนติดใจเหมือนปีนี้เป็นปีอะไรปีแห่งความเหลี่ยมนะไล่มาตั้งแต่ iPad Pro ก็เหลี่ยมแล้วนะครับผม iPad Air 4 ก็เหลี่ยมตาม iMac ก็เหลี่ยมตามนะครับผม iPhone 12 ก็เหลี่ยมตามนะนี่น่าจะถึงคิวของ Apple Watch ที่จะเหลี่ยมตามนะครับผมก็จะมีดีไซน์เป็นทรงเหลี่ยมนะจากเดิมที่จะเป็นขอบมนๆนะครับผมกลายเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบเหลี่ยมๆแบนๆราบๆนะฮะโดยตัวของเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านใต้นั่นที่ไอคิดว่าน่าจะยังคงใช้เซ็นเซอร์แบบเดิมกับตัวของซีรีส์6นะครับที่สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้วัดออกซิเจนในเลือดได้อันนี้น่าจะมีเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวของ Digital Crown อันนี้ถ้ามองในตัวของอันเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นแบบมนๆกลมๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยู่ในตัวของ Apple Watch Series 7 จาก รูปภาพที่ทางจอห์นฟอสเตอร์เขาได้ render ออกมานะครับก็จะดูกลายเป็นแบบทรงแบนๆเหลี่ยมๆกันไปหมดเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยในตัวของรูลำโพงนะครับจากตัวของ Apple Watch รุ่นเก่าๆเนี่ยจะมีรูลำโพงอยู่ 2 ตัวเล็กๆนะครับชิดๆกันเล็กๆเลยแต่ในรอบนี้ Apple Watch Series 7 นะครับผมคาดว่าตัวรูลำโพงเนี่ยจะมีความใหญ่และก็ยาวมากยิ่งขึ้นไม่เชิงว่าใหญ่สิน่าจะยาวอย่างเดียวนะแบบว่าเป็นแถบยาวๆคาดทางด้านซ้ายของตัวเรือนนะครับให้มันมีความเข้ากันกับตัวขอบด้านข้างให้เหมือนเป็นเส้น2เส้นคาดไปเลยนะครับผมน่าจะทำให้เรื่องของการฟังเพลงตรง Apple Watch เองเนี่ยอาจจะแบบสามารถฟังเพลงได้ดังขึ้นอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมกับตัวลำโพงที่มันขยายให้มันยาวขึ้นตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ตี๋ไอก็คิดว่าหลายๆคนจะรู้สึกยังไงกันนะสำหรับการที่กลายเป็น Apple Watch แบบเหลี่ยมนะแบบเหลี่ยมแบบเหลี่ยมนะครับจากเดิมที่มันกลมๆมนๆมาตลอดเนี่ยยังไงใครคิดเห็นยังไงกับ Apple Watch ที่คาดว่าจะมาเป็นซีรีส์แบบเหลี่ยมๆแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันว่าเฮ้ยชอบแบบเดิมที่มันเป็นมนๆมากกว่า หรือว่าชอบแบบที่มันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้มากกว่านะครับผมลองมาแสดงความคิดเห็นมาแบบพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไอจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบด้วยนะครับนอกจากเรื่องของดีไซน์ตรงนี้แล้วเนี่ยเรื่องของสีอันนี้ ทางจอห์นฟอสเตอร์คนที่เป็นนักปล่อยข่าวลงข่าวลือข่าวหลุดของทาง Apple นะครับเขาก็ได้ทำภาพออกมา แล้วคิดว่าเฮ้ยรอบนี้อาจจะมีสีที่เรียกว่าเป็นสีเขาเรียกว่า Midnight Green หรือเปล่านะครับเป็นสีเขียวนะสีเขียวนะครับแบบอีกสีหนึ่งที่เขาทำออกมาก็จะเป็นสีแบบสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยอันนี้สีน้ำเงินแบบ Apple Watch Series 6 อันนี้มีอยู่แล้วนะแต่สีเขียวนี่น่าจะเป็นสีใหม่ และคิดว่าอาจจะมาหรือเปล่าใครที่เป็นชอบแบบสายสีเขียวเนี่ยอันนี้อาจจะเฮ้ยตื่นเต้นกับ Apple Watch สีเขียวนะและนอกจากเรื่องของสีแล้วก็ดีไซน์ไปแล้วนะครับผมเรื่องของขนาดอันนี้ตอนแรกนะครับก่อนหน้านี้บางคนก็คิดว่าเฮ้ยก็น่าจะมาเป็นขนาดเดิมแหละ2เรือน 2 ขนาดเหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้ก็มา 2 ขนาดเหมือนเดิมนะครับอ้าวเฮ้ยมันก็เหมือนเดิมดิพี่แต่ 2 ขนาดเหมือนเดิมตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าตัวเลขเหมือนเดิมนะแต่มันจะขยายขนาดขึ้นไปนะครับผมมาอยู่ 2 ไซส์ใช่สิไม่พูดว่า 2 ไซส์สิ2 ไซส์นะครับแต่จะขนาดเพิ่มขึ้นนะครับคือจากเดิมมี 40มิลลิเมตรกับตัวของ 44มิลลิเมตรใช่ไหมแต่รอบนี้นะครับผมจะขยายขึ้นมาเป็น 41มิลลิเมตรกับ 45มิลลิเมตรขยายขึ้นมาอีกสัก มิลนึงก็น่าจะช่วยให้แบบว่าหน้าจออะไรต่างๆมันดูมีความใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับผมจากเดิมแล้วก็ ไหนๆก็ปรับเปลี่ยนดีไซน์มาแล้วขยายขนาดเลยนิดละกันอะไรแบบนี้ Apple น่าจะคิดแบบนั้นนะฮะมาดูเรื่องของฟีเจอร์กันบ้างนอกจากหน้าตาที่มันเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นแบบเหลี่ยมแล้วเนี่ยจะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมอย่างแรกก็คือการใช้ชิปแน่นอนจะมีการอัปเดตชิปขึ้นมาในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับในรอบนี้ก็คาดว่าน่าจะใช้ชิปที่ชื่อว่า S7 นะครับผม เป็นชิปที่มันแรงขึ้นจากเดิมเหมือนตัวของ Apple Watch Series 6 นะครับใช้เป็น S6 เนาะจะมีความแรงจากตัวของ S5 เนี่ยขึ้นมาประมาณ 20% 20%ซึ่งคิดว่ารอบนี้ S7 น่าจะแรงจาก S6 ขึ้นมาอีก 20% เหมือนกันนะครับผมทำให้การเปิดนู่นนี่นั่นให้มันไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับและคิดว่าน่าจะรองรับการใช้งานฟีเจอร์อะไรหนักๆในอนาคตได้ด้วยนะครับกับชิปที่มันแรงขึ้นเนาะและสำหรับสายสุขภาพฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาจะได้อะไรบ้างนะครับอันนี้ข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะครับว่าตัวของ Apple Watch Series 7 ตัวนี้เนี่ยจะสามารถวัดน้ำตาลในเลือดได้นะครับผมซึ่งน้ำตาลในเลือดอันนี้ก็มีผลกับสุขภาพในหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับผมการวัดตรงนี้ได้เนี่ยก็จะช่วยให้เราดูแลสุขภาพได้แบบลึกมากยิ่งขึ้นกับการเป็นนาฬิกาแบบวัดสุขภาพอะไรแบบของ Apple Watch เขานะครับและอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับผมที่คิดว่าน่าจะทำให้ตัวของ Apple Watch Series 7 แล้วก็ Apple Watch Series 6จริงๆเขาใส่มานะแต่บางคนไม่ค่อยพูดถึงเหมือนกันนะครับนั่นคือการใส่ชิปที่ชื่อว่า U1 Band หรือ Ultra Wide Band นะครับผมที่ทาง iPhone เนี่ยเพิ่งมีไปใน iPhone 11 และเพิ่งมาได้ใช้จริงๆนะครับผมตอนที่ AirTag เพิ่งเปิดตัวไปนั่นคือสามารถเอาไปค้นหา AirTag ได้ด้วยนะครับคิดว่าแบบสามารถค้นหาผ่านตัวของ Apple Watch ตรงนี้น่าจะสามารถเอาไปค้นหาได้เลยนะครับวัดตึ๊ดๆระยะห่างว่ารู้อยู่ใกล้เราอะไรยังไงกับตัวของ AirTag ผ่านตัวของ Apple Watch โดยไม่ต้องพึ่งตัวของ iPhone เลยนะครับผมอันนี้คิดว่าน่าจะทำได้ใน Apple Watch Series 7 กับ Series 6นะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนซีเรียสนะครับผมก็คือเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นั่นเอง อันนี้ใครที่เคยใช้ Apple Watch นะครับผมน่าจะรู้ๆกันดีว่าโอ้โหหมดกันแบบว่าวันต่อวันวันต่อวันบางคน 2 วันแป๊บๆหมดนะครับ ในตัวของ Apple Watch Series 7 เขาก็คาดการณ์นะว่ามันน่าจะใช้ได้นานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมด้วยการที่แบบเปลี่ยนเป็นชิป S7 และเขาคิดว่าชิป S7 ตรงนั้นเนี่ยจะมีขนาดที่ใช้เทคโนโลยีที่มันทำให้มันเล็กลงได้ แล้วก็มีความแรงที่มันแรงขึ้นได้นะครับผมทำให้มันประหยัดเรื่องของพื้นที่ในตัวเครื่อง อาจจะเสริมเรื่องของการใส่แบตเตอรี่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมบางคนซีเรียสในเรื่องของการใช้นานๆมากกว่าเพราะขี้เกียจชาร์จบ่อยแบบก่อนนอนก็ต้องชาร์จก่อนนอนก็ต้องชาร์จอย่างฟีเจอร์วัดการนอนที่มีเข้ามาในตัวของ Apple Watch Series 6 หรือว่า Series 5 เนี่ยเข้ามาปุ๊บก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าแบตมันหมดไวนะครับผมเราก็ต้องชาร์จก่อนนอนอะไรแบบเนี้ยถ้าแบตมันเพิ่มเติมเข้ามาในตัวของซีรีส์7เนี่ยมันก็จะดีมากๆเลยและคิดว่าน่าจะเพิ่มแหละน่าจะเพิ่มให้มันสามารถใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมจากเดิม 2-3 วันอาจจะเป็นสัก 3-4 วันหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามดูกันไปนะครับส่วนในเรื่องของราคาล่ะเอ้ยบางคนรอแล้วล่ะว่าราคาจะเป็นอะไรยังไงเตรียมเก็บเงินรอไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งราคาตรงนี้แทบจะไม่มีข่าวหลุดข่าวลือเกี่ยวกับราคามาสักเท่าไหร่นะครับผมแต่จากที่ดูรุ่นก่อนๆเปิดตัวมาเนี่ย ราคาเหมือนจะมาแทนที่กับรุ่นเดิมเลยแล้วก็ไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับอาจจะบวกลบไป 1,000นะครับผมซึ่งตัว Apple Watch Series 6เนี่ยตอนนี้ขายอยู่ที่ 13,400 บาทนะครับบวกลบ 1,100 ก็ประมาณ 12,400 กับ 14,000 กับอีก 400 นะครับผมแต่ไอเทใจไปว่าน่าจะบวกเพิ่มมากกว่านะครับผมเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินอะไรต่างๆด้วยเนาะอาจจะเตรียมเงินมาเป็นประมาณนี้ละกันกับ 13,000 14,000 ถ้าเท่าเดิมนะครับผมและในส่วนของวันเปิดตัวล่ะจะมาตอนไหนเฮ้ยจะมาตอนไหนล่ะจะมาตอนไหนล่ะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปเกริ่นไปตอนต้นเลยเพราะว่า Apple Watch เป็นของคู่บุญ iPhone อยู่แล้วนะครับผมและก็เปิดตัวมาพร้อมกับ iPhone แทบจะทุกปีเลยนะซึ่งในปีนี้เนี่ยคาดว่า iPhone 13 นะครับผมจะเปิดตัวในช่วงวันที่ 14 กันยายนนี้นะครับผมนะครับแปลว่า Apple Watch ก็จะมาในงานวันที่ 14 กันยายนนี้เหมือนกันนะครับส่วนคำถามต่อไปว่ามันจะเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่นะฮะจากที่ดูครั้งก่อนๆนะครับก็จะเข้ามาในไม่ปลายเดือนกันยาก็เป็นในช่วงของต้นๆแล้วก็กลางๆเดือนตุลาอยู่แถวๆนี้นะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าเขาดำเนินเรื่องอะไรเร็วอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในวันที่ 14 กันยานี้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวทางอาตี๋รีวิวเนี่ยจะมาทำคลิปมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอย่างรวดเร็วรวดเร็วแน่นอนนะครับฝากกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นๆเขาได้รู้ได้ทราบว่า Apple Watch Series 7 ตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลอะไรยังไงแล้วบ้างจากทางอาตี๋รีวิวนะครับเขาก็จะได้เอาคลิปนี้ไปช่วยในการตัดสินใจหลายๆอย่างของเขานะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ